สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ตอนนี้ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง
เอาหัวมาขึ้น
กำลังสิมาเอามะม่วงป่าแต่บ่แม่นมันมันบ่ได้อยู่ป่าดอกอยู่มะม่วงอยู่ท่งนานี่แหละพี่น้องแต่เอิ้นว่ามะม่วงป่า มะม่วงคัน ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า
อืม
พาพี่น้องมาเอามะม่วงคันไปกินมื้อนี้กินบ่เป็นก็คันได้พี่น้อง
อ่าที่สุดห้างหมูแดงเลยทหารก็เยอะมากเลย
กิน โอ้
นั่นน่ะมันสาวกับขายัง
ปลาดกแห้งพี่น้องเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งมะม่วงป่า
มีได้เธอต่างก็มี
นี่ห่อถมมาแล้วพี่น้องเลย ห่อถมแล้ว ปลาดกแห้งพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่ง นี่พี่น้องอยู่กกมัน กำลังพอดีกิน ดกแห้ง มะม่วงป่า เรียกว่ามะม่วงคันนั่นแหละ โอ้ยไม่แสมันสั่นโพดอันนี้นะ ไปยืมไม่แสเขาจะเอามาต่อย
ทหารก็เยอะเพราะทหาร
โอ้ยอีนี่ก็เกิดน้ำมันต์ผา มันเรื่องใส่พี่น้องเบิ่งหน่อยมะม่วงป่า
เก็บเก็บเก็บ
นี่ เป็นอะไรเนาะกล่องเขาคือบ่อยากสัตว์เนาะ
เก็บเด้อ
หัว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 
ลบเด้อ
ม่วงป่าพี่น้อง โอ้หลายค่ะเลยอยู่ทางเทิงผมเสียดายแต่มีหมดแดงพี่น้องเลยถ้ามีหมดแดงนี่ขึ้นกกม่วงโชว์พี่น้องก็
แจ้งก็ขึ้นรถ
<laughs> หมดแดงบ่อยากไว้เลยเนาะ
ทหารกันหลายก็ดอก
ขึ้นไปอย่างนางเอกลงมาอย่างโจรนี่บ่ไหวเลยเนาะ ยืมไม่เสียก็เจ้านะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไผ เอาหยาพายที่แถวนี้จะบ่มี
เทียง เทียงกะละคีนบ่มีวะ ไว้เลยเฮ้ย มาเหม็นนะชิได้ร้ายเลยนะเมื่อใจไม่ไม่ลองกินน้ำ
เอาไป
โอ้ยมันบ่หายดอกอีร้อยนะมันเคยหายจักเทื่อดอก
ยืมมันจากมันไปโลกโลกมัน
ถ้ามันบ่มีแดงก็จะขึ้นอยู่ดอกมันขากแท้เป็นหวดเป็นหวดอยู่
ขึ้นก็ขึ้นแป๊บเดียวเฮ้ย
โอ้ยมันบ่ได้แป๊บได้เธอ นี่ มาบังคับให้กันขึ้นได้พี่น้องมันผู้นั้นย่างไปแม่สาวย่างไปยืมไปแสเขาเจ้าน่ะ ย่างไปยืมมาโลกมันจะต่อยสบายน่ะที่ยาวๆเขาเจ้าก็ต้องมีแหละ ได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาต่อยมะม่วงป่า ใครอยากก็มาเอาเด้อ <laughs> พี่แหละหน้าบ้านหน้าบ่อไป ตั้งหน้าไปดอก พระเจ้าบ่ห่วงดอกมะม่วงป่าเชื่อ ฝาดอย่างเดียว
เป็นเก่า
กินบ่เป็นกับคันได้ม่วงอันนี้
ท่านเลย
เอ้าหมวกเส้นชื่อว่าม่วงคันบ่ซะ
โอ้ทุ่งยางเก็บมากินเลย
กินบ่เป็นกับคัน
โอ้ยแถวเทิงนะมันยังจะเอา
ฉันกินเป็นกับบ่คัน
เป็นบ่เป็นไม่พอ
เดี๋ยวสิไปให้เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกพี่น้องวิธีกินกินแบบใดมันจังสิบ่คัน สมก็สมบ่เกินพอดีแซ่บสมก็เลย โอ้ย ม่วงหล่นจุหัวเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ยากแล้วตอนนี้เริ่มจะอยู่ยาก ดกแห้งเนาะ ว้าเธอ
คือปีนั้นแล้วนี่เนาะ ปีเป็นบอกเพราะว่าเอามัน เอาลองมาน่ะ
ขากแห้ง
กิน
เดี๋ยวมือให้อันมันอย่าลองอยากเอามือให้มันอย่าลองสิแล้ว มันลายกระเทือนได้มาเลย
เมื่อใหม่มาเอากันกินนะ
โอ้ยมันกระเทือนได้มาเลยเนี่ยยันมันมีโอกาสได้มาได้เนาะพี่น้อง นานๆเถื่อได้มันค่อยมีเวลา อยู่แต่ไร่แต่สวน
คนเรียกว่า
คนเรียกหลาย ธุรกิจหลัดตัวเหลือเกินตอนนี้ อ่า ต่อยลงไปฟาดลงไป
ขึ้นก็ได้มันสิขึ้นได้เงาก็ห้าวยังนี่
บ่มีหันงานเนาะบ่งานอยู่เทิงพู ลงมาจะได้จังว่าจะมาลงมาอย่างโจรน่ะ โตนปุแล้วแหละนี่ หางหมูแดงก็หลายพี่น้อง
มันขึ้นก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
หางหมูแดง มันขึ้นบ่ได้เด้ หางหมูแดงก็บักใหญ่เผา
มีแต่ห้างใหญ่ๆไปตั้งจากแง่
ทางขึ้น ทางยังบ่ทัน
แก้วเขาก็มีให้พร้อมได้
<laughs> บ่เอาดอกเว้ย แจ่วไว้นะกันเนี่ย อันนี้น่ะสาวเนาะ
สบายดี
สบายดีมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บบักม่วงมากินชมเด้อ
<laughs> น่ะสาวผู้ทิศแม่แม่ใหญ่รองอันนี้คือแม่ใหญ่กอง <laughs> แม่ใหญ่รองแม่ใหญ่กองอันนี้ น้องสาวแม่ใหญ่รอง วันนี้ห้ามก็มาเก็บมะม่วงอะไรพี่น้อง โก้โก้โทรศัพท์กดหลุนมือ
ม่วงกินชม
ม่วงป่าพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่
ว่า เอาอยู่ในทุ่งนา
มะม่วงป่าคือมะม่วงขั้นนั่นแหละ
เก็บมาที่ไปส่งเขาเจ้า
เฮาสิ ตอนนี้ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยผู้อยากเมื่อก็อยากเมื่อผู้ให้พ่อก็ให้พ่อผู้อยากได้ก็อยากได้พี่น้องเอ้ยหลายหลายแผนกเหลือเกินตอนนี้ตกลงว่ามาเก็บมะม่วงคือสิมาขึ้นสนามมวยแหละนี่
อืมเก็บมะม่วง
อันนั้นก็น้าสาวน้องแม่ยายรองคือกัน ทีมงานเฮาอันหาเขียดนั่นแหละมื้อนี้เฮาก็มาแต่ผู้ใดส่งสการแต่ว่าสโรจนาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าลงไปหลายคลิปเลยส่งสการก็ได้สองคลิปนะก็เลยบ่ได้ถ่ายมื้อนี้เลยมาพาพี่น้องมาเอาหมกม่วงนี่แหละห่วยเขาเจ้าเอิ้นมาหายบ่แม่ยายไผ่บ่
สบายดี
มาหาหัวขึ้นเลยจ้ะ
<laughs> บ่คือเสียงแว่วๆซังเสียงแม่ยายไผ่
ในแผนเขาเอื้อนเขา
พาพี่น้องมาเอาหมกม่วงเนาะ
หาตัวมา ถุงยางบ่มีเด้อ
เออ อย่างไรเทใส่กระตาหลุดอะไรเสาเพียง
บ่น่าว่าเพื่อนมันเก็บโป้ยหล่น
โอ้ก็เก็บมันถุงยางนี่บ่ได้ทันเต็มซ้ำถุงยางบ่ทันเต็มว่าบ่มีถุงยางเลยผู้ใดเคยกินแหน่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินจมมะม่วงป่านำกันเก็บมะม่วงตอนนี้เก็บยังบ่ทันกินเนาะเพิ่นห้องมากินเลยเนาะพี่น้องตายแหละ <laughs> ตำหนาตำหลังอยู่เนาะเว้ากับพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> เว้าตำหนาตำหลังลูกเสื้อบ่อยากเต็ม <laughs> เสื้อบ่อยากเต็มเลยอย่างนี้นะตอนนี้มันก็แดดแห้งจะบ่ายสองโมงถึงสามโมงเลยตอน <laughs> ติดตามกันพี่น้องคลิปกินมันเดี๋ยวจะพามากินแซ่บๆนะพี่น้อง
แซ่บก้อยแจ่วหวานคุณคุณเอาม่วงคุย
ตอนนี้พามาเบิ่งต้นมะม่วงซะก่อนมาเก็บมะม่วงซะก่อนเดี๋ยวก็สิเมื่อพาพี่น้องมากินมันกินวิธีใดมันจังบ่คันเนาะกัดกวบหลุดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ยาก <laughs> กวบหลุดมันอยู่ยากเลยนะ
ปาดหัวล้างน้ำไม่พี่น้องเอ้ยได้ได้
<laughs> ปาดหัวปาดก้นมาจึงได้ก็ถ้าติดตามกันพี่น้องติดตามกันว่าสิกินวิธีใดก็ได้ตอนนี้เฮากับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
พ่อเลย
เก็บไปจนเสา
พ่อเลยเฮาสิเมื่อแล้วป้าพี่น้องเมื่อบัดนี้ นั่นเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ ฮอดเทือนแหละ เฮามาเบิ่งว่าวิธีเฮาสิกินเฮ็ดแนวใด
พอเขียนเต็มเลย
ปาดก้น ปาดหัวนำปาดก้นนำ อืมให้ยางมันออก หัวกับปาดสิเลิกๆแน่ คันได
ปัดได้แล้วมันเบิดบ่
อืม อย่าหาว่าบ่เตือนเฮาก็สิมาแช่น้ำเกลือพี่น้อง แช่น้ำเกลืออีกเทื่อหนึ่งเพื่อว่าเฮาสิล้างยางมันออกให้มัน อันน่ะผู้ใด สั่นห้วยม่วนนะพี่น้อง
เขียนที่ช่างว่าหักขาแล้วมันก็เต้นสูงเห็น
ปาดสีละลายนี่หัวมันก็ได้ อย่าปาดน้อย
โอ้ยมันจะจับ
โอ้ยมันบ่เบิดดอกปาดเขาสิเลิกๆ มันเหี่ยวแหละทิมมันน่ะ ผู้ทิมบ่ เหี่ยวก็เอาเนาะพี่น้องบักม่วงไปได้ถูกแต่หยาปาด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 ซะนี่ กินเป็นก็เป็นได้กินบ่เป็นก็ห่วย มาล่ำมาลอยโลดแล้วจ้ะ
นั่นเขียนให้ชาวพันธุ์ให้ไปรวมกันกับ ปะปะ
แบมแบมทำอะไรอ่ะ
บอกคนแล้วว่าบ่ได้ไปให้สิไป
เอาไว้หน่อย มาเด้อ
สบายดีเร็วๆ
สบายดี สบายด
สบายดี
สีบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ ลุงป้าน้าอาทั้งหลายน้องแบมแบมกำลังกินสมมะม่วง มะม่วงป่าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สมมะม่วงป่า มาเด้อพี่น้อง
อยากแซ่บ
กินสมมะม่วงนำกัน
เจ๊ได้ที่บ่ห้อง
ๆใช่ปะ อืม
เจ๊ไปเห็นงานไหมติ
โอ้ยมันเหมือนมาก
บ่บ่มี
สมบอก
เจ๊บ่ได้เป็น
มันบ่ได้ไปอีปูดไปมันไปขายหมักแตงมันอยู่ในเฮือนนั่นแหละ
อืม
มะม่วงป่าพี่น้อง
เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆยั่วๆ
อืม
แซ่บเด้อ
เพื่อนบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บมากเลย
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมากินสมน้ำหนองแบมแบม
อืม มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง
อยู่เทียงไห่เทียงนา
กินนำกันเชียงนาหลังเก่า
หมักหมองกับพอดีกินเลย
เผาสวนกับไก่เขาเนาะพี่น้อง ไก่เขา <laughs> ไก่เขาไปอันกินผักสลัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไปนะวิว
วิว
อืม
<laughs> เผาสวนไก่เขากินผักสลัดเชยอีกบ่ซอย
เขาเขาชวนไหนไก่เขาเชื่อ
ตอนนี้เป็นตากล้องซะก่อนพี่น้อง แต่สิกิน คืออยากมาลายมือละมึงแบบมันเสร็จโจร
มีโอกาสแล้วไปเอา เอาไปเอาอย่างเต็มที่อีก
อย่างร้ายเลยวันนี้เขาสิได้เมื่อผากทีมงานอยู่บ่จักเลยจักสี่หาหน่วย <laughs> ทีมงานสาวลาวของเฮาเนาะสิได้เมื่อผากอยู่พี่น้องจักสี่หาหน่วยนี่แหละมื้อนี้กับเพิ่นก็มีนัดกันว่าสิมาเยี่ยมป้าคอนอยู่ทางบ้านน้องแต่นี่แหละแต่ว่าจะหลดเดือนหน้าก็ตอนนี้อยู่บ้านน้องแต่ สิถาเขาอยู่พี่บ่คือจังใดแหละพังเบิ่งคือว่าได้ยินข่าวว่าเราไปเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้ เศร้าแล้วบ่ได้ยินข่าว ข่าวว่าไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ หัวหน้าทีมงานของเราคือพ่อเฒ่าสู้พ่อเฒ่าสองหั่นแหละพี่น้อง
มันบ่ได้ออกนะฮะอีวิวมึงว่ามันออกบ่ไก่นะ
เอาสู้
เราก็เลยเราว่าประคอนนั่นบ่สบายทีมงานของเราก็เลยสิมาเยี่ยมเพิ่นก็คือนามีนัดมีมีนัดหมายกันมื้อนี้แหละ
มาเด้อมาเด้อ กินแจ่วเบิดป้าได้
แม่
ผู้
ก็จะพากินเบิดปลา
คันชวนมาแกงผู้
ก็จะพากินเบิดปลากันละบ่
ไปแม่ผู้ รออันเดี๋ยว
ว่าวันใดก็สิกินเบิดปลาแหละพี่น้อง
ข้างหน้ามาคุยเนี่ย
แจ่วแซ่บมากเลย
แซ่บยั่วๆเลยบ่
หมกโคเลย อืม
ยกโป้ดูหาลูกหล่ะแบมแบม
หมกโคให้เอิ้นหน่อยแบบ
ไหว ทำไมถึงกรีดอย่างนั้นล่ะลูก นี่เพิ่นอยากกินปิ้งเขียดน้ำพอเพิ่น มันเด้อพี่น้องแซ่บๆยั่วๆโอ้ยน้ำลายแตกยับเข้าไปกับพี่น้อง
มาเลย
เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งไกลๆโอ้ยแจ่วหน่อยโพดคะแนน มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ได้ตากล้องแล้วพี่น้อง ถึงคิวสรุจนาสิกินแล้วบัดนี้ อืม
เจ็บเลย
จังสิ
เจ็บละลายบ่
ครับ เนื้อคำบรรยาย แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม มันก็พอดีกินได้บางม่วงกัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยมากๆ
ที่มากินนานาบะมันที่นี่
อื้อหืออร่อย
อย่ามายันกระตุกกูได้
มันเป็นมังคันเลยวะค่ะขึ้นเงาปาก
มึงว่าบ่
แล้วก็
มันก็บุคัดนั่นแหละ
บ่คันนะ
หมักม่วงเนี่ยมันสุกไปได้กี่คัน
แซ่บแซ่บ
บ่ว่าเลย
แซ่บหลาย
แล้วมันส่งกับบ่แซ่น้ำเขาต้องเบิ่งวะ
อืมใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือกระล่างจนยางมันออกหมด
เพราะว่าก็ดูเรื่องแล้วนั่นน่ะเสื่อน มากินแล้วแบบป่าที่แบบบ้าน
อืม
แซ่บแฮง
ครับบาย
มามาพี่น้องมา อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
มันก็ไม่มีหัวปลาบัวซอยใส่เนาะ
เนาะ
มันแซ่บ มันแซ่บเป็นนักกว่านี้
แจกเป็นหลัก
เปลือกเบิกหวาน เนาะ
มึงมึง
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
น้องมึงสิป้อนเขาเลย ป้อนเขาถึงป้อนสม
นะ
อืม อืม
น้องป้อนข้าวอย่าเอื้อยเจ็บท้อง กินข้าวซะก่อนเอื้อย บ่ไหวน้อง
มันจะความเป็นได
กินอ่างอีกก็จะคำ แบบพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวรจนาขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆของสาวรจนาสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย